เค้กกล้วยเล็บมือนาง ใช้แทนกล้วยหอมมาดูกันค่ะ ทำง่าย สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopit Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำเค้กกล้วยเล็บมือนาง เราส่วนผสม เราก็จะใช้กล้วยเล็บมือนาง สองร้อย กรัม แป้งสาลีหนึ่งประสงค์ สองร้อย กรัม น้ำตาล หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำมันพืช วันนี้ใช้น้ำมันมะพร้าว หรือน้ำมันลำก็ได้นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ไข่ไก่เบอร์หนึ่ง สามฟอง นมสด หกสิบ กรัม น้ำ เราใช้ เจ็ดสิบ กรัม เพราะว่ากล้วยเขาจะน้ำน้อยกว่ากล้วยหอม เพกกิ้งโซดาใช้ครึ่งช้อนชา ผงฟู ใช้สองช้อนชา เกลือ นะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ อันดับแรกเราจะผสมกล้วยไข่น้ำตาล นมก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยอย่างอื่นเราจะมาปอกกล้วยก่อนนะคะ กล้วยงอมจัดนะคะ แต่ไม่ไม่เละนะเพื่อนนะ จริงๆแล้วกล้วยอะไรก็ทำได้ กล้วยไข่ก็ทำได้นะคะ เราปอกกล้วยในปริมาณที่ต้องการได้แล้วนะคะ เราจะมาบี้กล้วยเลยค่ะ เราไม่มีที่บดกล้วยนะคะ เราก็ใช้ช้อนส้อมนะคะ บดให้เขาละเอียดเละๆเลยค่ะ พอกล้วยเราเละได้แบบนี้แล้วนะคะ น้ำตาลค่ะ ที่เราชั่งไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เพราะกล้วยหวาน หรือคนชอบหวานอาจจะเพิ่มน้ำตาลได้อีก เราจะตีนะคะ น้ำตาลกับกล้วยให้ละลายนะคะ นี่ไข่ฟองเล็กนะคะ เบอร์หนึ่ง เราใช้สามฟองเลยค่ะ ไข่นี่เราต้องมั่นใจว่าไข่สดใหม่นะคะ เราถึงจะตอกใส่แบบนี้ได้ ถ้าไม่มั่นใจเพื่อนต้องตอกใส่ถ้วยเล็กๆก่อน ตอนนี้เราจะใช้ตะกร้อมือค่ะ ไม่มีตะกร้อมือก็ส้อมก็ได้นะคะ แต่ตะกร้อมือจะสะดวกกว่า ส้อมจะช้านะคะ ถ้ามีเครื่องตียิ่งเร็วค่ะ เรามีเครื่องตีแต่เราพยายามจะใช้อุปกรณ์ในครัวทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ตีไปเรื่อยๆค่ะเพื่อน ให้เขาฟูนะคะ ให้น้ำตาลละลาย ไข่ก็จะฟูดีค่ะ สิ่งต่อมานะคะ ที่เพื่อนจะต้องใส่ก็คือนมนะคะ เราใช้นมจืดที่ทานนี่แหละค่ะ นะคะ ใส่ไปเลย บางคนอาจจะใช้นมข้น นมจืดก็ได้ค่ะ นมจืดข้น น้ำเราก็ทยอยใส่ลงไปเลยน้ำมันพืชนะคะ ที่เราตวงมานะคะ ทยอยใส่เลยค่ะ เพื่อนต้องใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาเข้ากันนะคะ ถ้าใส่พรวดเดียวเขาจะไม่เข้ากันนะเพื่อนพอได้แบบนี้เราจะพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปร่อนแป้งก่อน เราเอาแป้งมาร่อนเพื่อให้เขากระจายตัวดีๆนะคะ จะได้ไม่เป็นเม็ดนะเพื่อนนะ แบบนี้เลยค่ะ แป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาแป้งลงนะคะ เอาแป้งทยอยลงเลยนะคะช่วงเอาแป้งลงเนี่ยเราไม่มี เราไม่ได้ใช้เครื่องตี เราจะใช้พายตะล่อมไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาเข้ากันตะล่อมไปเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนเราจะใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ นะคะ เราจะใส่พิมพ์นี้นะเพื่อนนะ ใส่น้ำมันพืชนิดนึง ไม่ให้เขาติดก้นนะคะ แล้วก็ใช้แป้งเนี่ยนะคะเราใส่ได้เท่าๆกันแบบนี้แล้ว เราก็จะไปเข้าเตาอบเลยนะคะ เราวอร์มไว้แล้วค่ะ เตาเราใช้ไฟสองร้อยนะคะ อบระยะเวลา สี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สวยมากเพื่อนสวย เอาออกจากพิมพ์นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เขาเย็นก่อนเดี๋ยวจะตัดให้เพื่อนดูนะคะ ตอนนี้เย็นแล้วค่ะเพื่อน นะคะ พอเขาเย็นอุ่นๆเราจะตัดให้ดูค่ะ จะมาตัดให้เพื่อนๆดูชมนะคะว่า เค้ก ที่เราทำด้วยกล้วยเล็บมือนาง นะคะ เพื่อนดูนะคะ หอมค่ะหอม ไม่แพ้กล้วยหอมนะคะ กล้วยเล็บมือนาง กล้วยอะไรก็ทำได้นะเพื่อนนะ วันหลังจะเอากล้วยไข่มาทำให้เพื่อนชมนะคะ วันนี้เป็นกล้วยเล็บมือนางค่ะ นะคะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ สูตรง่ายๆทำด้วยมือไม่ต้องใช้เครื่องตีค่ะ ใช้มือตีเนี่ยแหละ ใช้ช้อนส้อมตีก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีตะกร้อ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าเป็นประโยชน์และชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่ได้พบกับการแปรรูปอาหารต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ